สวัสดีทั่วไทย Inside Thailand ช่วงต้นๆรายการ
ค่ะ
พูดกันว่า ในระยะแรกของการตั้ง
อืม
NOC บรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
ค่ะ
ตามความฝันและความหวังของใครบางกลุ่มนะครับ
อืม
อาจจะยังไม่พร้อมยังไม่ลงตัวนัก
ค่ะ
เขาบอกว่ามือที่มองไม่เห็นเนี่ยเขาจะจัดการให้
เออ
กรม การพลังงานทหารเข้าไปบริหารจัดการ
ในช่วงแรก
บรรษัทน้ำมันแห่งชาติในระยะแรกไปพลางๆก่อน
ใช่ในระยะแรกก่อนเขามีความพร้อมมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้
กรมพลังงานทหารเนี่ย
ก็ นายกลุงตู่ก็พูดเมื่อวานตอนบ่ายเราเอาเทปมาเปิดเช้าวันนี้แล้วนี่
ปฏิเสธไปชัดเจน
ก็บอกว่ากรมการพลังงานทหารไม่มีศักยภาพหรอก
เป็นไปไม่ได้ ไม่มีศักยภาพและเป็นไปไม่ได้ด้วย
ที่จะมานั่งบริหารจัดการมานั่งขับเคลื่อนบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเป็นไปไม่ได้
จบไป
นะจบ
จบไปนะ
แต่ที่มันไม่จบก็คือมีคุณผู้ชมกับคุณผู้ฟัง
แม่
ส่งไลน์ให้ข้อมูลในเชิงลึกของกรมการพลังงานทหารเข้ามาน่าสนใจทีเดียว
ข้อมูลลึก ต้องบอกเป็นคนที่มีข้อมูลจริงๆบอกว่า
นะเขาบอกว่า เท่าที่รู้กรมการพลังงานทหารเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันดิบที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
เออ
เราลืมไปแล้วนะว่าประเทศไทยมีบ่อน้ำมันดิบอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ใช่
จำได้ไหม
จำได้แล้วแต่ลืมนึกไปไง
เราลืมไปแล้วนะ
พอมาพูดถึงตรงนี้เลยนึกได้อ๋อกรมการพลังงานเขาดูแลอยู่เหรอคะ
แต่บ่อน้ำมันดิบอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มันดันอยู่ในเขตห้ามเข้า
เออ
เพราะเป็นเขตทหาร
ค่ะ
บริหารจัดการโดยกรมการพลังงานทหาร
อืม
คนที่ส่งข้อมูลเข้ามาเขาบอกว่ามีการขุด
ขุดเจาะน้ำมันดิบขาย
เจาะนำน้ำมันดิบขึ้นมาขายเป็นปริมาณสูงมากทุกวันมีหัวขุดเจาะจำนวนมากมีวิศวกรทหารประจำที่นั่นเป็นร้อยนาย
ทหารประจำที่นั่นเป็นร้ อยนายด้วยนะคะแต่เขาก็สงสัยเหมือนกัน
ว่า
ว่าไอ้ที่ขุดเจาะน้ำมันปริมาณมากๆในแต่ละวันขายให้ใครเงินไปที่ไหนอย่างไร
ขายอย่างไรขายให้ใครขายได้เท่าไหร่
ขายและเงินไปที่ไหน
เงินไปไหน ด้วยความเคารพครับจะไปตั้งคำถามกับทหารเยอะนักเลย
อ๋อเหรอคะ
ผมเชื่อว่าทหารเขา โอเคนะ
แต่อธิบายหน่อยก็ดีนะประชาชนเขาสงสัย
คือผมเชื่อว่าทหารเขาโอเคผม ไม่ควรที่จะมองกรมการพลังงานทหารในมิติลบเลยนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกกล่าวให้เราประชาชนในวงกว้างได้รับรู้ว่าเขาขายให้ใครเขาขายเท่าไหร่ขายอย่างไร
แต่ตรงนี้ประชาชนสงสัยก็น่าจะอธิบายกันหน่อยไหม
ผมลืมไปเลยนะ ไอ้น้ำมันดิบฝางเนี่ยวันวันหนึ่งก็ไม่น้อยอ่ะ มันไปขายให้ใครอ่ะไปกลั่นที่ไหนอ่ะ นะโอเค
อธิบายกันหน่อยก็ดีนะ
อันนะโอเค
ประชาชนเขาก็อยากรู้นะไม่ใช่แค่เราสองคนอยากรู้นะประชาชนก็อยากรู้ด้วย
อ่ะตัดกลับมาที่เรื่องนี้ดีกว่า
อ่ะมาอีกเรื่องนึงค่ะ
เมื่อวานที่ประชุมรัฐมนตรี
ก็มีการรายงานความคืบหน้านะคะเรื่องของ TOR รถไฟทางคู่5เส้นทางจำกันได้ใช่ไหมปลดผู้ว่าก็ ปลดผู้ว่าออกจากตำแหน่งผู้ว่าก็เรียบร้อยไปแล้ว และตอนนี้ที่สำคัญก็คือเขาสั่งให้มีการจัดทำร่าง TOR ใหม่ เพราะว่า TOR เดิมเนี่ยมันไปกีดกันรายเล็กรายกลางรายย่อยให้แต่รายใหญ่กำหนดกรอบวงเงินราคาสูงๆ 20,000 ล้านรายย่อยก็เข้าไม่ได้รายกลางก็เข้าไม่ได้นี่แหละเป็นที่มาก็เลยมีการปรับร่าง TOR ให้อาจารย์ประสานไตรรัตน์วรกุลเข้ามาดูแลตอนนี้ทำกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคสรุปก็คือเขาล้มประมูล
รถไฟทางคู่5 เส้นทาง
รถไฟทางคู่ 5 เส้นทางแล้วเขาก็เขียน TOR หรือเขียนเงื่อนไขการประมูลขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ไอ้เงื่อนไขใหม่ TOR ใหม่นั้นเสร็จละ ส่งไปให้ครม.ดูเมื่อวานแล้ว
เมื่อวานรายงานในที่ประชุมครม.
ครม.ก็โอเคละ นับจากนี้ก็ ต้องสตาร์ทกันเลย
ใช่
มันอาจจะใช้คำตรงๆว่ามันเป็นการนับหนึ่ง มันเป็นการนับหนึ่งอีกครั้งของรถไฟทางคู่ที่เหลืออยู่5เส้น
ใช่ค่ะ
ที่ยังคาราคาซังอยู่
ใช่ค่ะจาก7นะคะประมูลไป2เหลืออีก5เส้นค่ะ
เอาละครับรายละเอียดเป็นอย่างไรปรับ TOR กันอย่างไร
ค่ะเราจะไปที่คุณอานนท์เหลืองบริบูรณ์นะคะเป็นรองอธิบดีกรมทางหลวงนะแต่ปัจจุบันนะคะรักษาการนะคะผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้มาอธิบายเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะครม.ได้ขีดเส้นด้วยนะว่าให้เวลา3เดือน3เดือนเนี่ย5เส้นเนี้ยจะต้องประมูลได้ผู้รับเหมาเพื่อที่จะเริ่มก่อสร้างได้
ทั้ง5เส้นเลยเหรอ
ทั้ง5เส้นค่ะ
ใน3เดือน
3เดือนนับไปแล้วก็ภายในมิถุนายนเนี้ยต้องประมูลได้ตอน
ต้องได้ตัวผู้รับเหมา
ได้ผู้รับเหมาค่ะไม่ใช่เปิดประมูลนะคะได้ผู้รับเหมาค่ะ
มันจะทันเหรอ
นี่แหละค่ะคือข้อสงสัยของหลายคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
อ่ะโอเค
เราไปพูดคุยกับคุณอานนท์เหลืองบริบูรณ์นะคะรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะคุณอานนท์คะ
ครับผมครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ เอาแบบฟันธงเลยนะครับว่าไอ้ TOR ใหม่ ทางคู่5เส้นนั้นนะครับ
ครับ
ปรับกันอย่างไรซอยกันอย่างไรครับเชิญครับ
โอเคครับ ตอนนี้นโยบายคือซอยเอาระบบ signaling ออกนะครับ
ระบบอนัตสัญญาณ
ระบบ signaling เนี่ยก็จะ เป็น3สัญญา
ค่ะ
เป็นสายเหนือสายอีสานแล้วก็สายใต้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสายใต้เนี่ยจะมีอยู่3สัญญาระบบ signaling ก็จะรวมกันเลยนะครับจากเดิม5นะครับและงานโยธาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น10สัญญา
ค่ะ เป็น 10
จากเดิม 5ก็จะซอยเป็น10นะครับเป็น9
ค่ะ
บวก 1ก็คือ9งานที่เป็นลักษณะ พื้นทางกับทางยกระดับแล้วก็1ทางอุโมงค์ครับ ทิศทางจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่างานก็จะอยู่ประมาณสัก 6,000 ถึง 10,000 แล้วแต่ลักษณะทางกายภาพแล้วแต่ข้อจำกัดทางวิศวกรรมนะครับเราจะแบ่งตามนั้น
อ๋อครับสรุปก็คือว่าการประมูลรอบใหม่นั้นเราซอยงานให้มันก้อนเล็กลง
ก็เล็กลงครับ
วงเงินเล็กลง
ให้ซอยงานให้งานมันก้อนเล็กลงแล้วก็มูลค่างานแต่ละก้อนอยู่ในระหว่าง 6,000 ถึง 10,000 ล้านบาท
ครับผมถูกต้องครับ
ให้รายเล็กรายกลางหน้าใหม่มีโอกาสได้แทรกตัวเข้ามาประมูลบ้าง
เข้าได้ถูกต้องครับแล้วก็เราก็ลดเปอร์เซ็นต์ผลงานจากเดิมก่อนหน้านู้น30 TOR ที่แล้ว15ครั้งนี้เหลือ
ค่ะ
10%ครับ
อืม
ทำให้ คือพยายามจะเปิดให้ผู้รับเหมาเข้าได้มากที่สุดครับ
10% นี่หมายถึงของค่าก่อสร้างมูลค่าก่อสร้างใช่ไหมคะกับประสบการณ์งานคุณ
ของค่าก่อสร้าง ในแต่ละสายทาง ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
และทวนอีกครั้งนะครับจากเดิมซึ่ง งานประมูลสัก 4-5 สัญญาก็ซอยเป็น 13 สัญญา
อืม
ใน 13 สัญญาประกอบด้วยงานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณไอ
ครับผม
ค่ะ Signaling
signaling
สามสัญญา
3 สัญญา
ค่ะ
ครับ
งานโยธาอย่างเช่นพวกระบบรางดังนี้เป็นต้นนะครับ
ก่อสร้าง
ครับครับ
ก็จะ
10
อีก10
อีก10สัญญาแต่ใน10สัญญาก็จะประกอบด้วย
มี 1
ราง 9สัญญาแล้วก็งานสร้างอุโมงค์อีก1สัญญาถูกไหมฮะ
งานอุโมงค์
ครับผม
ก็ซอยมันออกไปเลยให้งานไอ้ก้อนงานมันเล็กลงพวกหน้า
ครับ
เงินก็น้อยลง
ใหม่จะได้แทรกตัวเข้ามาได้
จาก5สัญญาเดิมก็กลายเป็น13สัญญาถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตรงนี้คือไฮไลท์คือหัวใจล่ะแต่
อืม
ครับ
ที่ต้องถามเลยก็คือทราบว่าเมื่อวานที่ประชุมรัฐมนตรีบอกเขาขีดเส้นใต้มาเลย
ครับ
ต้องได้ตัวผู้รับเหมาทั้ง5เส้นทางภายใน3เดือนถามกันจริงๆมันทันเหรอ
ครับ โดยข้อเท็จจริงอย่างนี้ครับเราก็คงจะต้องเร่งทำงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
อืม
ครั้งนี้แนวทางที่จะทำก็คือว่าเดี๋ยวตัวมันจะมีบางตัวที่ค่างานเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆหมื่นอยู่แล้วนะครับตัวนี้มันคงซอยไม่ได้นะครับ
อืม อืม
เราจะเร่งออก TOR ตอนนี้วางแผนไว้ก่อนสงกรานต์เนี้ยจะเร่งออก TOR ตัวที่ คิดค่างานไม่ต้องคิดค่างานมากเนี่ยไปก่อนนะครับ
อืม
จะเร่งคงไม่ได้ออกพร้อมกันทั้งหมดทั้ง10สัญญานะครับจะทยอยออกครับ
ผมว่าไอ้สิ่งที่ยากที่สุดแล้วก็ใช้เวลามากที่สุดนะครับและเป็นปัญหามากที่สุดก็คือการเอา TOR ไปเปิดรับฟังความเห็นถูกไหมฮะ
ครับตอนนี้เงื่อนไขรับฟังความคิดเห็นเนี่ยจะอยู่ที่3วันนะครับก็ตาม ระเบียบเนี่ยบังคับให้ นะครับ
เปิดรับฟังความคิดเห็น3วันแล้วก็ถ้าเกิดสมมติยังมีข้อเสนอแนะก็ยังต้องมาเปิดรับอีกไหมคะ
มีคนท้วง ก็รับเปิดรับครั้งที่2อีก3วันครับครั้งที่ 2อีก3วันครับ
อ๋อ
คือจะล็อกไว้แค่3+3
ใช่ครับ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 
แต่คราวนี้ถ้า3+3เมื่อครบ6วันแล้วยังมีคน
นะครับ
ไม่จบ
คัดค้านประท้วงนู่นนี่นั่นไม่จบจะทำอย่างไรฮะ
คืออย่างนี้ครับเราค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่า เมื่อออก QR คราวที่แล้วเนี่ยนะครับเงื่อนไขคราวที่แล้วนะครับที่ออกมา5สายทาง มีคนร้องขอแก้ไขมีอะไรเนี่ยเราแก้ไขไปเกือบ 100% แล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยเรายืดหยุ่นมากกว่าครั้งที่ออก5สายทางอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราคาดว่า
อ๋อ ค่ะ
คนร้องคนประท้วงเนี่ยไม่น่าจะมีแล้วครับ
น่าจะไม่มากแล้วหรืออาจจะน้อยกว่าครั้งที่ผ่านมา
คิดว่าไม่น่ามีประเด็นด้วยซ้ำไปเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยที่ออกไปเนี่ยเราก็แก้จนหมดแล้วนะครับต้องบอกว่าที่ใครร้องอะไรมาระบบอะไรเนี่ยเราก็แก้ให้หมดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครั้งนี้ยืดหยุ่นเงื่อนไขทั้งในเรื่องของตัว เปอร์เซ็นต์ค่าผลงานในเรื่องของตัวงานเล็กลงด้วยนะครับแล้วเงื่อนไขทุกอย่างการจอยเวนเจอร์กับต่างชาติอะไรเราก็ยังคงเดิมเหมือนทุกอย่างครับ
อืม ค่ะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่มากในขั้นตอนการเปิดและฟังความคิดเห็น TOR ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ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 
จะทำพร้อมกันไหมคะหรือจะทยอยแต่ละเส้นแต่ละสัญญาออกมาคะ
คงต้องทยอยพร้อมแต่ละเส้นครับเพราะว่าต้องเรียนว่าพอซอยสัญญาแล้วเนี่ยมันมีบางสัญญาจะต้องมาคิด ราคากลางใหม่ต้องมาตัดต้องมาหาจุดตัดอย่างที่ผมบอกว่ามีข้อจำกัดทางด้านวิศวกรรมนะครับก็จะทยอยออกครับแต่ห่างกันไม่มากครับอาจจะห่างกันสักอาทิตย์2
อ๋อ ค่ะ
อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าดูในขั้นตอนตรงนี้นะคะเริ่มได้ในส่วนของการเปิดประมูลนี่เร็วที่สุดที่จะได้เห็นนะคะสำหรับเส้นแรกเลยภายในวันไหนคะ
ตอนที่เรากำหนดไว้ก็น่าจะประมาณสักก่อนสงกรานต์ครับ
ก่อนสงกรานต์คือเปิดประมูลได้อย่างน้อย1เส้น
เปิดออก ประกาศ TOR นะครับ
ขาย TOR ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
สายไหนคะที่ดูน่าจะมีความพร้อมมากที่สุดค่ะ
น่าจะเป็นสายใต้ผมจำน่าจะเป็น
หัวหินประจวบ
หัวหินประ
งานโยธาใช่ไหมคะเพราะมันปรับลดมาเยอะ
จวบใช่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  ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถ้างานไม่เยอะครับ
ค่ะแล้วส่วนอื่นก็จะทยอยตามมาดูแล้วกรอบเวลาเนี่ยมิถุนายนเนี่ยเราคิดว่าเราจะจบได้ไหม
จะทยอยตามมา ครับ ณวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอย่างนี้ถ้าถามว่าณวันนี้ให้ความมั่นใจว่าจบได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงเวลาขายแบบช่วงเวลาให้ผู้รับจ้างเตรียมเอกสารเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูให้ความเหมาะสมตรงนี้ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าเส้นทางแรกที่คาดว่าจะประกาศประกวดราคาได้ก่อนสงกรานต์ปีนี้
ครับ
ก็คือช่วงหัวหินประจวบเนื่องจากมีมูลค่างานประมาณ 8,500 ล้านบาทอยู่ในวงเงินที่สามารถเอาอยู่ก็คือภายในเวลาจำกัดนะฮะ
ครับ ทำได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรมากไม่ต้องทำอะไรมาก
มันไม่ต้องปรับอะไรเยอะมาก
ครับไม่ต้องปรับอะไรเยอะมาก
ไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม
เอ๊ะวันนี้วันที่ 29 มีนาคมแล้วนะฮะ
ครับ
ก่อนสงกรานต์หมายความว่า สงกรานต์ <laughs> ทันเลยนี่ยังสงสัยอยู่
ก่อนวันที่10 อ่ะ 10 เมษา
อ๋อคืออย่างนี้จริงจริงก่อนสงกรานต์ก็เหลือเวลาประมาณสัก10 วันผมเซฟว่า 10วันจากนี้ไปนะครับถามว่าออกหา
อ่ะ 10 วันเนี่ยแหละ
TOR เนี่ยทันครับไม่มีปัญหาครับ
โอเค
ตอนนี้เรานัดประชุมบอร์ดเอาวันหยุดแล้วครับวันหยุดเราต้องประชุมบอร์ดนะครับวันที่
โอเค
วันไหนคะ
6 เมษายนวันที่6 เมษายนครับ
อ๋อ6 เมษายนนัดประชุมบอร์ด
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ ที่จะเข้าบอร์ดคือยังไงคะยกเลิกประมูล TOR เดิมแล้วเอา TOR ใหม่เข้า
ยกเลิกเดิมแล้วก็เอา TOR ใหม่เข้าไปแอปพูฟในบอร์ดครับ
อ๋อครับครับครับไอ้เรื่องการว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษามาควบคุมงานมาอะไรอะไรพวก
อ๋อ
ครับ
นี้นี่
ครับ
เราจบไปแล้วใช่ไหมฮะ
จบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับ
เราได้ตัวบริษัทมาหมดแล้วนะฮะ
อ๋อไม่ยังครับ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 แต่ว่าระยะเวลาในการหาตัวที่ปรึกษาเนี่ยไม่ได้นานเหมือนกับระยะเวลาหาตัวผู้รับจ้างงาน
อ๋อเหรอ
พูดแล้วแบบ
โยธาครับ
มั่นใจว่า
เพราะฉะนั้นไม่ห่วงไปเริ่มต้น งานก่อสร้างได้พร้อมกับผู้รับจ้างเข้าพื้นที่ครับ
โอเคโอเค
อ๋อหาได้ทันก่อนเริ่ม
เราจะประมูลหาที่ปรึกษาควบคู่กันไปว่างั้นเถอะ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไอ้เรื่องการประมูลว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาควบคุมงานนี่เป็นปัญหาไหมได้ข่าวแว่วๆว่าก่อนหน้านี้ก็พลวันพลเกอยู่พอสมควรนะฮะ
ต้องปรับสเปคอะไรยังไงอีกไหม
เราอาจจะต้องเพิ่มงานคนกลางขึ้นไปอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะประสานงานระหว่างงาน signaling กับงานโยธาให้ไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะ
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไม่มากครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไม่มากครับผมครับยังอยู่ในภาพรวมทั้งห้าสายทาง
อ๋อไม่มาก
ยังอยู่ในกรอบงบประมาณเดิมครับ
โอเค
อ๋อไม่เกินนะเรื่อง
ครับ
โอเค
เงินไม่มีปัญหา
ครับ
โอเคเอา
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาใจช่วยนะคะขอบคุณค่ะท่านผู้
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณ
ว่าคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณอานนท์เหลืองบริบูรณ์นะคะรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย มาถึงก็รับศึกหนักอ่ะ
<laughs> ทุกขลาภ
ทุกขราบก็ต้องเร่งจัดการเพราะเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลสั่งมาเลยล่ะ
อีกคนหนึ่งน่าเห็นใจ
ใครคะ
ก็คือไอ้ตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟเนี่ยมันเท่ก็จริงแต่มันเป็นทุกขลาภ
ค่ะ อืม
ผู้ว่าการรถไฟแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่ว่าตัวจริงตัวรักษาการ ศพไม่ค่อยสวยหรอก
<laughs> หมายถึงอยู่ไม่ค่อยครบ
<laughs> เช่นเดียวกันกับตำแหน่งผอ.ขสมก.
วาระ ผอ.สุรชัย
ประวัติศาสตร์ก็จะบอกว่าไม่ว่าผอ.ตัวจริงผอ.รักษาการศพมักจะไม่ค่อยสวยเช่นกัน
ยิ่งถ้าช่วงไหนมีโครงการเฉาๆแรงๆเนี่ยนะโอ้โหไม่ค่อยรอด
ขสมก.เขาปลดคนเก่า
ค่ะเขาย้ายค่ะไปนั่งประจำสำนักนายกค่ะ
แล้วเขาก็ตั้งคนใหม่เข้าไปรักษาการชื่อ
คุณสมศักดิ์ ขมม่วงค่ะเป็นรองปลัดกระทรวงคมนาคมค่ะ
ได้ข่าวว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ
อันนี้น่าเห็นใจมากนี่บินกลับมาจากต่างประเทศด่วนเลยนะ
ถูกจิกตัวกลับจากเมืองนอกเลย
มาเคลียร์ปัญหาเรื่อง 489 คันเบสลินเพื่อยกเลิกสัญญานี่แหละ
เรื่องเบสลิน ส่วนคุณอานนท์ก็เครียดพอๆกันนะลึกๆแล้วแกก็เครียดคุณอานนท์
เครียดสิ
การมารักษาการผู้ว่ารถไฟไม่เหมือนเป็นบอร์ดการรถไฟนะ
ค่ะ ความรับผิดชอบต่างแล้วก็โจทย์ที่ได้มาจากทั้งรัฐบาลนะคะทั้งกระทรวงนี่มันก็เรื่องสำคัญ
อ่ะก่อนเบรกทวนนิดหนึ่งไอ้5เส้นทาง รถไฟทางคู่
ค่ะ
เส้นทางที่1ประจวบชุมพรเส้นที่2มาบกระเบาชุมทางถนนจิระเส้นที่3ลพบุรีปากน้ำโพเส้นที่4นครปฐมหัวหินเส้นที่5หัวหินประจวบโอเค
ค่ะ ค่ะ
พอละจบอ่ะ
ไปพักกันสักครู่ค่ะ